ดูน้ำตาลทำแม่ทำความสะอาดเต็นท์แล้วก็ มาวางไว้นอกบ้าน อีน้ำตาลมา Camping ซะงั้นแล้วดูเขาทำน่ารัก น่ารัก ดูสิ ตาลน่ะ <laughs> นอนเลยเหรอลูกมันสบายใช่ไหม นี่เต็นท์แมวอันนี้เต็นท์แมวแค่อันละ400 กว่าบาทเอง ดีด้วย ไม่พังง่ายๆด้วยค่ะทนสวยน่ารักดี นะ ตาลมา Camping เนี่ยบรรยากาศ Camping หน้าบ้าน เจ้าหมีของแม่โอ้โห Camping เพิ่งตื่น นี่ ออกมานอนหน้าเต็นท์นะครับ ตาล Camping เหรอลูก ตาลมาเที่ยวป่า